คนตอนนี้คือเราได้มาแล้ว แต่ว่าได้แต่โตมันโตแมงนะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าน้ำผึ้งบ่ได้เลยเพราะมันไล่ไปหมดแล้ว แล้วก็เฮามาหมกกินแบบนี้ นี่จะแซ่บ มี้มเด้อ <laughs> บ่แม่นผึ้ง แล้วก็มีอาหารสำหรับมื้อนี้ก็คือหมกผักมะยุมะยะแถวนี้แม่นเฮาปลูกอันนี้ซานี่นะทุกคน แล้วก็มาทาง เขตนี่แหละ เราก็เห็นผึ้งตัวนี้ ถึกมันลาย นี่เห็นบ่ทุกคน โอ้ย <laughs> มาแดมไงอยู่ด้วยนี่เมนูสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้
Ngahana mahasi no ne la cho thao mi ne chi ga ma ga nya ga ma tu ma ho ni no te ne mo la nya.
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอง AKHA ZAMI วันนี้คือเฮาก็อยู่สวนอีกแล้วเนาะทุกคนช่วงนี้คืออยู่แต่สวนนี่แหละเพราะว่าเฮามา เฮ็ดเวียกมาปลูกต้นไม้มาปลูกหมากไม้ให้เฮากินเนาะ แล้วมื้อนี้คือเฮาก็สิไปถางหญ้าอยู่เทิงพุ่น ว่าเพื่อสิปลูก ต้นไม้เนาะ ไปทางแล้วก็เห็นหางผึ้งนะทุกคน มีหลายหางเลย 2-3 อันเนาะ 2-3 อันแล้วตอนนี้คือเฮาสิไปเอาผึ้งกันว่า สิมีกินบ่หรือว่า น่าจะมีน้ำผึ้งอยู่แต่ว่า มันก็จะบ่หลายหั้นนะก็เลยว่าสิพากันไปเอา ผึ้งกัน <laughs> เดี๋ยวสิให้เอ่ยกบไปตัดเนาะ สิให้เอ่ยเข้าไปตัดเพราะว่าอันนี้บ่กล้า มีหลายหางแต่ว่าเฮาสิเอาได้หางเดียวเพราะว่า หลายหางหั่นมัน ตัวน้อยแด่หั้นนะแต่ว่าหางนี้ เห็นมันใหญ่หน่อยนึงก็เลยว่าพากันไปตัด นี่บรรยากาศอยู่สวนก็สิประมาณนี้เนาะตอนนี้คือเฮาก็ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนปล่อยเข้าไปประมาณ 5,000 โตเนาะตัวละ2 บาท ซื้อมาตัวละ2 บาทแล้วก็ซื้อมา 5,000 ตัวนะมาปล่อยไว้แล้วเฮาก็เลยต้องได้มานอนอยู่นี่ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายเด้ ตอนนี้คือให้เอื้อยไปเอาผึ้ง เดี๋ยวสิแล่นบ่ทันบ่เข้าไกลแล้ว <laughs> ตื้อมาเยอะ โมโมยังแม่งอันนี้หยิบดิแต่ มาไปยังอ่ะ <laughs> ก็เมียจ้อยจ้ะ นี่เห็นบ่ทุกคนเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ห่างมอย <laughs> อยู่ไสเหรอ อยู่ไหน บ่ค่อยเห็น บ่เห็นบ่เห็น บ่กล้าเข้าใกล้เพราะว่า ย้านมัน <laughs> ซีและหนีบ่ทัน เดี๋ยวให้เอื้อยตัดก่อน <laughs> มื้อนั้นมาทาง อันนี้แถวนี้แม่นเฮาปลูกอันนี้ซานี่นะทุกคน แล้วก็มาทาง เขตนี่แหละ แล้วก็เห็นผึ้งตัวนี้ ถึกมันลาย นี่เห็นบ่ทุกคน โอ้ย <laughs> มาแดมไงอยู่ดู
มันเด้ที่จ้านะแรงนั่นที่จ้านะ
ล่ะ มันบ่ค่อยตอดเนาะผึ้งแบบนี้นะ แต่ว่าเฮาย้านเพราะมันมาลุมเป็นห้างหั้นนะ ให้เอื้อยตัดกัน
โอ้ แม่เนี่ยมาแม่เนี่ย
<laughs>
这个他们是在哪里？这样
กูอยากจี <laughs> เราชีวิตแท้ดีละ
这个装来了。
ตัว这来的个也得做了这点的也没啊，那打这么天。
我他多少面我
<laughs>
哦，还个带呢。
ได้ยังละ เอา <laughs> โดนต่อยแล้ว <laughs> คือเมื่อกี้ยุพุ่นก็มีนะทุกคนยุพุ่นก็มีบอลเฮาทางไว้ มันจะเป็นผู้ๆนะ บอลหันแล้วมีแล้วก็ทางไปทางไปอันนั้นห้างนั้นนี่บ่เป็นหยังเนาะ ทางเข้าไปก็บ่เป็นหยังบ่มา แต่ว่าห้างนี้คือ น่าจะดุแดหน่อยนึง โคตรแดหน่อยนึง ไปทางไกลๆก็บ่ได้ห้างนี้นะ มันแล่นมา
他左面嘛，我问你，这张那得好的好有你的。
<laughs> ผึ้งอะไร บ่ฮู้ว่าเอิ้นผึ้งอีหยังแต่ว่าเขาเอิ้นแต่ผึ้ง <laughs> แต่ภาษาเขาเอิ้นว่าเบียเชาะ ผึ้งนี่เขาจะเอิ้นว่าเบีย นี่ตอนนี้คือ <laughs> รอถ่าอยู่ รอถ่ามันเข้าหางหมดก่อน <laughs> มีแดนนู่นเลย <laughs> โอ้เบลละเฉลย
花花花的那你吧。
ฮะ <laughs> โอ้ความลาย เอาไหม เอา เอาโคตรจ้าล่ะ โอ้ บ่มีอันกินแล้วเอ้ยบ่ะ เดี๋ยวมันก็หนี <laughs> ให้มันหนีก่อนแล้วเราจึงไปเบิ่งเนาะว่ามีแนวกินบ่แต่เอ้ยว่ามีแต่น้อยเดียวสินะ <laughs>
头发是不必在家的，啊，别那好说的呢，说出的呢。
โอ้
对对对，别个，老来了，对对别个呢，是什么？
อืม
我妈有那边别也就，
เปียมา
嗯。
เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่ามีแนวกินบ่เนาะเพราะว่ามันมีหลายสั้นเติบได้ทุกคน แฮะจะมาดูจิยา ยังมีขิงยังขุดบ่หมดคิดว่าขุดหมดแล้ว นี่ทางพุ่นก็เฮา ทางพุ่นมันเฮาปลูกหญ้าไว้แต่ว่าหญ้าที่เฮาปลูกนี่บ่ค่อยขึ้นนะทุกคน ขึ้นแต่ตัวที่เฮาบ่ปลูก <laughs> นี่ ขึ้นแต่หญ้าอื่นหญ้าที่เฮาปลูกนี่บ่ขึ้น จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> ช่วงนี้คือบ้านสวนก็กลายเป็นเฮือนของเฮาเลยเพราะว่าเฮาส่วนหลายเฮาอยู่แต่นี่นะ อยู่ได้เป็นเดือนแล้วได้เด้ ตากผ้าอยู่นี่
啊，这我那我那个人家嘛就个。
เด็กหน่อยจุนี่กำลังสิไปล้อมหัว นี่เฝ้าน้องเฝ้าน้อง เพราะว่าเฮาปล่อยน้ำเขาตลอดแล้วก็ยันว่าช่วงนี้คือฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลยแล้วก็ยัน อัน น้ำท่วมน้องหั้นนะเฮาก็เลยต้องได้เฝ้าเบิ่ง ปล่อยไป3น้องแล้ว2น้องให้มันเฮาปล่อย1,000 1,000แล้วก็ <laughs> น้องนี่แม่นเฮาปล่อย 3,000 3,000 โตนะ เฮาซื้อมาโตละประมาณ2 บาทนี่แหละทุกคน ประมาณนิ้วก้อยประมาณนิ้วนี้ ตัวนี้น้อยนึง เฮาซื้อมา <laughs> ก็สิบ่ได้กินง่ายเถอะ รอถ่ายเพิ่งอันนั้นหายหมดก่อน ตอนนี้คือเอ่ยไปเปลี่ยนทรงใหม่ <laughs> เมื่อกี้ว่าบ่ได้เอาหมวกมาแล้วก็
哎，好好好的，给买牛。
เธอนี่เอาเสื้อมาปก <laughs> ว้าย
俺买回家到。
ก็คือเนี่ย มาฮอนนี่เลย
该年就别回去。
ทางนี้ไหนจีเด
1 2 3
ซ้ำๆ มาขอที่ตัว ขอตัวไหนเสียกะ
哎，别别啊，不说。
นี่ทุกคนหลังจากเขาไปเอาผึ้งแต่ว่าบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอื้อยไปฮอบหนึ่งอีกเพราะว่าผึ้งมันดุแฮงหั้นนะเขาก็เลยมากิน
มิม
ละ จะได้ก็มีม
มิม
ตัวมีม <laughs> แล้วเขาก็เลยมากินนี่ผลไม้ปลา
มะเดื่อ
มะเดื่อ
มะเดื่อว่า
มะเดื่อว่า
มันจะมีวุ้นอยู่ใน
แบบว่าคือนี่ คืออันวุ้นไม้ไผ่เนาะ มีในนี่อันนี้หวานหวานเลยแซ่บ ตอนนี้หาสิกินอันนี้รอท่า ให้เอ่ยไปเอาอีกรอบนึง โอ้ตัวหน่วยใหญ่ๆ
啊，用的货面啊，也对啊，
คือหมากอันนี้อยู่สวนของเฮาแม่นบ่
没货别讲。
เต็ม
มีฤดูเลยแบบว่า
มี
ยามใดก็สุกยามใดก็มีตลอด
หลายต้นเพิ่นแต่ว่าปั๊มหมด
แม่นแหละ
นี่ดูกินไปได้หนึ่งแล้ว
โอ้ <laughs> ตัวไก่ก็แซ่บๆแล้วนี่ ตัวหนูก็มากินสุด ตัวคนก็มากินสุด <laughs> แฮ่
我叫个人的。
โอ้แต่แซ่บ
那多你看是啥？
หวานมัน
就我七岁人两岁，
อยู่ที่个耶。
嗯，别别看，别别也这个嘛。
บ่มีหยังหมดเนาะนี่เนาะ แต่ว่ามันบ่ค่อยสุกพร้อมกันจักเทื่อ สุกหน่วยหนึ่งสองหน่วยแบบนี้
有点我给他你们大些，我嘛你就看，
<laughs> เพราะงั้นต้นมันไงอ่ะ สีเสียอ๋อแต่มัน
这过了，今年你们，一个开完了就开，一个开看看，一个开就看。
มันก็เลยได้กินตลอดเพราะเธอ สุกมากคือละ หน่วยสองหน่วยแบบนี้
我其他个这个。
<laughs> มันก็ดูอะไรอยู่ <laughs> เฮ้ยกำลังเอามิ่ง
哎，那他不
เบิ่งวิธีการเอา <laughs> มันโหดเกินนะทุกคน
哦。
เมื่อกี้เอาไฟไปจุดอีกเดี๋ยวนี้น้ำผึ้งมันละลายหมดไปแล้วว่าซั่น บ่ว่าสิมีแนวกินบ่ <laughs> เฮามาถ่ายอยู่ YouTube ของเฮา มันอยู่ใกล้ๆตูบเฮานะ
哎，我过来，那么就那么个这个过来。
我就感觉啊，就毕竟没事呗，那不可多那去
ฮะเซ เยอะมาก
嗯，
โอ้
啊，
มา
那就把。
มีแนวกินหลายสุดแต่ว่าน้ำผึ้งมันละลายไปหมดแล้วเพราะว่าเอ่ยเอาไฟนี่ไปจุด <laughs> เอ้า
别个就帮我了呢。
นี่ทุกคนตอนนี้คือเขาได้มาแล้วแต่ว่าได้แต่ตัว มันตัวแมงนะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าน้ำผึ้งบ่ได้เลยเพราะมันละลายไปหมดแล้ว <laughs> ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ทุกคนหลังจากเราเอาผึ้งแล้วแล้วก็เรามาหมกกินแบบนี้ นี่จะแซ่บ มิ่มมิ่มเด้อ <laughs> บ่แม่นผึ้ง แล้วก็นี่อาหารสำหรับมื้อนี้ก็คือหมกผักมะยุมะยะมีผักอหย่างใด
มีหลายชนิดเลย
มีหลายชนิดเลยมี ยอดมะอื้อยอด มักน้ำอีหยังบักหลายๆแล้วก็แกงปู แล้วก็นี่จืนปู แล้วก็ส้มผัก อันนี้คือเห็ดอยู่อันนั้นเก็บอยู่สวนของเราแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ นี่เมนูสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ กินกันหลายคนเลยนี่ <laughs> นี่เอ้ยเด้ แล้วก็นี่ ร้าน โอเคตอนนี้คือเรากำลังสิกินข้าวกันเด้อทุกคน มากินน้ำกันเด้อ นี่มีแต่ของแซ่บๆ